สวัสดีครับ ผมปลางูแชนแนลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วยมาม่านะครับ แม่ผมชอบกินมาม่า เดี๋ยวไปต้มมาม่าให้แม่แล้วก็ใส่ไข่นะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ แม่จะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นมาม่าจานใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็แกะมาม่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์แม่นะครับ ด้วยมาม่านะครับ แม่ยายผมชอบกินมาม่านะ โอเค ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเทเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้แม่ใช้ตะเกียบนะ เพราะแม่เขาใช้ตะเกียบไม่เป็นฮะ เดี๋ยวเราจะให้แม่ใช้ตะเกียบนะครับ โอเค เดี๋ยวดูมาบุ๋ย นี่นะ มาม่า โอ้โห ดูครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปตามแม่เลยนะครับ แกะเท่านี้ เยอะกว่าเนี่ย ว่าเตอเลย Ina ke kwa. Bali, bali, mo bali. Bete rin ta mo ta ya pulo te li. Kira kwa ne. Pa me ke pa du na. Kira kwa da. Ma ba ba ye, a te ro.
Wa.
Ke tha da mo kwa wai.
Le.
Pha ki dư ra mu du ne. I o me la mo.
Ina
me la.
Je ro ble.
O me la mo i. No te vi che ta vi che ta le. No ki. O ma te. Me ba sa o ne ba si o te. O ชิโนได้
<laughs>
โอ้โหโมเดี๋ยวเราดูแม่ใช้ตะเกียบนะครับ
ติบาร์อคอ
น้องเบล
อ๋อ อเบล
เมีย บ้าน
เปื่อยอเบล
อ๋อ
เป็นนี่ละ ตินเนี่ยวะเฮ้ย
แม่ใช้ตะเกียบไม่เป็นดู
aku malu hari ya jele
ครับ ผมก็ใช้ไม่เป็นนะ
di mana pulo
เดี๋ยว แม่บอกว่าให้สอนใช้นะว่าใช้ยังไงนะครับดู
เฮ้ย มันนี่แหละ ถ้ามีหยอดู อะไรคือเด้อรักเลย
เดี๋ยวแม่เขินนะครับตอนนี้แม่ยายคนนะ
คือเราคือก็มันนี่บ้า ยอยอ นี่เลยไป
แม่ยายผมบอกยังไม่หัวเราะเลยนะดู
โอ้ยสิว่า โดตาก็ era do le to pinya ne do ba โดปูยโอ้ยวิลี
เนี่ยตอนนี้แม่
โอเบลเบล
เพราะว่า
วิมา
ก็กินเสร็จแล้วนะครับแม่เพราะว่าอร่อยมากๆครับแม่บอก ก็จบไปแล้วครับคลิปเซอร์ไพรส์แม่ด้วยมาม่านะครับเพราะแม่ผมแม่ยายผมชอบกินมาม่านะครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ โม แต่เลยก็เจ๋อ
ฮะ
ชั่วโมงจะลอยเลยเนาะมาม่าพี่
อะไร
ชั่วโมงจะหลอดเลยเนาะมาม่าพี่
ชั่วโมงอะชั่วโมงเลย โอ้ยเบื่อว่ะยะ
ผมถามว่าแม่รู้สึกไงกับมาม่าจานนี้นะครับ
โอ้ย โอ้ยเอาตาวีเดวอตวอ
แม่บอกว่า
เออ
ลูกให้กินของอร่อยนานๆทีนานๆทีนะครับ
ไม่เลยใจนี่โอ้เตก็ไม่หรอนะกระดาเอาเมทุตีเอามองเอโต บามองเอโตนาเกอเรบลาลาดาชีโอนี่โอเตเนาะ อีเตียเมบาอิซาวาเต โอบัววะวอวอ အဝံၣ်တၢ် ဘၣ်ဒီး ဝံၣ်အိၣ်ထီၣ်ယဲနီၤ
แม่บ้านกินมาม่าจานนี้แล้วแรงน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแม่บอก
အ ဝံၣ်အကဲ ဝီ ဝီ အဒီးမၤမၤဒီးဆီဒံၣ်န့ၣ် ဝံၣ်ကမၤနီၤ
แม่บอกว่าอร่อยครับอร่อยมากๆครับแม่บอก
ပှၤကညီတမ့ၢ်လၢ လဲၤဘၣ်လၢကူလၢဝ့ဘၣ်န့ၣ် တၢ်အီၣ်မီၢ်န့ၣ်ဝံၣ်တၢ်လီၤ.
แม่ว่า แม่ไม่เคยเข้าเมืองไม่เคยไปไหนครับแม่บอกว่า อาหารอย่างนี้ก็อร่อยสุดๆแล้วนะครับแม่บอก จบไปแล้วนะคลิปเซอร์ไพรส์แม่ด้วยมาม่านะครับโอเคครับ